เจอลุงเก็บของเก่า แกคงร้อนมากเลยเนี่ย เข็นจักรยานมาไกลมากเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมจะ ตั้งใจช่วยแกนิดหน่อยนะร้อนน่าดูเลยแกคงลำบากกว่าเราเยอะ เอ๊ะไปไหนมาเนี่ย เอาตังค์ไหมเก็บไหมครับคุณนะ เอาไปใช้เลยนะ เก็บของเก่าไปทั่วไปไหนมาเนี่ย
เก็บของเก่า หาขายตามซื้อข้าวกินเองกินเอง
โอเคครับพี่สู้ๆนะ
พอ
โอเคครับ มาแล้วพี่ผมไปกรุงเทพ
เดี๋ยวผมจะไปกรุงเทพนั่นแหละ
โชคดี ครับ ไม่เป็นไรลุง มาละ โอเคครับ ดีใจได้ช่วยคน ทีนี้หน่อยก็ดี ไปต่อครับผม